สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆวันนี้พบเจอกับแมวเหมียวอีกแล้วจ้ามาในชุดนี้อุ่นๆหนาวๆนะคะคือจะไปส่งลิซซี่ที่โรงเรียนนะคะก็เลยอ่ามีเวลาก่อนที่จะไปโรงเรียนสักประมาณสิบกว่านาทีนะคะก็เลยมา พูดคุยอัปเดตกันนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องเดิมนะคะเรื่องกำลังฮิตติดอันดับเลยก็คือเมียฝรั่ง วัยรุ่นเหลือน้อยท่านนี้นะคะ คือ ได้รับการอัปเดตมาจากทางบ้านอีกทีหนึ่งนะคะก็ขอบคุณ ผู้ให้ข้อมูลและข่าวสารนะคะก็ณตอนนี้คือเมียฝรั่งเจออะไรในโทษ ที่ ไปบุกรุกบ้านเขาเจอข้อหาหนึ่งกระทงค่ะพี่น้อง เมีย ใหม่ของอดีตสามีไปแจ้งความข้อหาบุกรุกค่ะพี่น้อง คือไม่ได้ ตั้งใจจะเอาเป็นเรื่องเป็นความคือ ไปแจ้ง ให้เขาได้ถอยห่างออกไปค่ะพี่น้องจ๋า เออไม่มีใครที่ไหนหรอกอยากจะให้คนมาทวงสามีที่บ้านใช่ไหมเออแล้วยายคนเนี้ยป้าคนเนี้ย เหมือนกับว่า อ่า กูพอตัว กูจะทำอะไรก็ได้ก็เงินกูส่งมาให้พวกเจ้าใช้อ่ะ เออกูพอตัวกูเป็นคนมีตังกูหาเงินเองได้อะไรประมาณนั้นน่ะอืมแล้วนางก็จะไม่ไม่แคร์โลกข้างนอกไม่แคร์คนอื่นเท่าไหร่ในความรู้สึกคนอื่น กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนอง สุดท้าย ต้องไปเสียค่าปรับที่โรงพักค่ะพี่น้อง ดีที่ยอมความเอาได้เพราะว่าฝั่ง เมียใหม่ของอดีตสามีเขาก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวเนาะเพราะว่าโอเคแหละเขาส่งมา ก็ได้ผ่อนปลนทุกยามที่ไม่มีโอเคก็คือน้ำใจแต่ถึงขั้นที่จะให้ยกสามีคืนกลับไปให้เขาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากไม่มีใครอยากจะ เลิกกับสามีเพราะว่าลูกก็มีร่วมกันครอบครัวก็ยังมีความสุขดีอยู่ เออเพียงแค่ แค่ความคิดของคนคนหนึ่งที่คิดว่า สามียังรักเขา เออรักแรกของเขาเขาจะมาทวงสมมุติ ว่า เราเคยเลิกกับใครมาแล้ว เราวันดีคืนดีนึกถึงความหลัง อืม ก็จะกลับไปตรงนั้นมันก็ไม่ได้ ใช่ไหมพี่น้องจ๋า นี่แหละ สุดท้าย ลูกสั่งเด็ดขาดเลยว่าถ้าแม่ไม่หยุดเรื่องนี้ ก็ไม่ต้องมาอยู่บ้าน กลับไปเมืองนอกเลย เขาจองตั๋วเครื่องบินให้ยายคนนี้ทันที แม่จะเลือกเอา กำหนดวันเรียบร้อย แม่จะขึ้นเครื่องหรือจะอยู่นี่ แต่ถ้าอยู่นี่ ถ้ายังไม่เลิกวุ่นวาย เลิกเรื่องเยอะ คือเขาจะไม่รับ แม่ต้องหาที่อยู่ใหม่ ถึงแม้ว่าเป็นบ้านแม่ก็ตาม อย่างน้อยก็ให้เกียรติลูกตัวเองบ้าง ให้เกียรติตัวเองบ้าง มาไกลขนาดนี้ ยังคิดเองไม่เป็น อันนี้ลูกขอแม่ดีๆ ยายแกคงกังวลว่าถ้าฉันกลับไปเมืองนอก แล้วฝรั่งเขาจะยังรับไหม แต่สำคัญคืองานแกยังมี อันนี้คือสำคัญ หรือแกคิดว่าแกเลิกกับสามีฝรั่งแล้วกลับไปอยู่เมืองนอก แล้วจะเอาผัวไทยนี้ไปด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบแน่ คือเป็นแค่ความคาดคะเน แต่ถ้าเกิดว่าป้าแกไปแล้ว แมวก็คงไม่รู้เรื่องราวของป้าแกอีกเนาะ เพราะว่าอ่ามันก็ไม่มีสายที่จะมาพูดให้เราฟัง ก็ต้องรอดูว่าเขาจะว่ามากันยังไงเนาะ เออ คนเรานะพี่น้องจ๋า ถ้ามาถึงจุดที่สูงที่สุดหรือมาไกลที่สุด ก็ไม่มีใครอยากจะกลับไปจุดที่เราเคยย่ำแย่ เคยเสียใจ เคยทุกข์ใจ ใช่ไหม อย่างแมวน่ะ แมวจะไม่เคยที่คิดจะย้อนกลับไปจุดเดิม ในจุดที่เราผ่านมาแล้ว สมมุติว่าณวันนี้เราจะผิดพลาดหรือผิดหวัง แมวก็ต้องพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า หรือไปเจอกับคนใหม่ ที่พร้อมที่จะมา support ดูแลเรานะเพื่อนๆ คนที่มาอยู่เมืองนอกอ่ะ ไม่ได้บอกว่าเออผัวไม่ดีต้องเลิกกัน ต้องหาใหม่ อันนี้ไม่ได้แนะนำนะ ถ้าเขาดีอยู่ดูแลกันไป หากินหาอยู่ร่วมกัน ใช้จ่ายร่วมกัน แชร์กัน แบ่งปันกัน ภาระทุกอย่างช่วยกัน เกื้อหนุนกัน ความสุขมันก็ย่อมเกิด แต่ถ้าคนใดที่เจอสามีทุบตีหรือสามีเอารัดเอาเปรียบ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งทิ้ง ดูเหตุการณ์ไปก่อน ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะแย่เสมอไป บางคนผัวพูดเยอะงี่เง่า อ่า ขี้เหนียว โน่นนั่นนี่ก็จริง แต่คราวจำเป็นเขาก็ช่วยเราได้ แต่บางคนถึงขั้นว่าสุดๆก็มี อันนั้นก็ต้องมีการวางแผนว่า เออ ใจเย็นๆ ถ้าวันหนึ่งเราอยู่ได้ของเราเอง เราก็ไป อันนั้นเป็นสิ่งที่ถูก ไม่ใช่ว่าช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้ ผัวก็อย่างง้นอย่างนี้ คิดว่าฉันสวยฉันสาวฉันหาใหม่ได้ตลอดเวลา มันไม่ใช่ ทุกอย่างต้องใช้เวลา มีสติเยอะๆ มาอยู่เมืองนอก สติเป็นอันดับแรก ใช้อารมณ์ ใช้ ใจตัวเอง พิสูจน์ในสิ่งที่เราอยากจะได้ อย่าท้อ สู้อดทน อย่าให้ อ่า เขาเรียกอะไร อย่าให้ความลุ่มหลงมาเหนือเหตุผลของเรา สิ่งที่ทำมันย่อมมีผลสัมฤทธิ์ ถ้าเราทำดี เราย่อมได้ดี เราย่อมเห็นผลที่ดี แต่วันหนึ่งที่เราคิดแย่ทำไม่ดี รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ควร ก็ฝืนที่จะทำ เพราะความมั่นหน้าของเมียฝรั่ง เมียฝรั่งหลายคนที่ไปคบสามีไทยหรือกลับไปจุดเดิมๆที่คิดว่าตัวเองมั่นใจเกิน มั่นหน้า มั่นอก มั่นใจ มั่นเงินในกระเป๋า หลายคนที่เห็น บ้านแตก เลิกกับสามีก็เยอะแยะ เร็วๆนี้ก็มีเยอะ หลายคนที่รู้จักหรือหลายคนที่เขามาทำคลิปอะที่เขาสูญเสียครอบครัวไป เพราะเพียงแค่ว่าลืมตัว หลงตัวเอง ช่วงขณะหนึ่ง กว่าจะมาคิดได้ก็สาย แต่สังคมเขาก็ให้อภัย คนไหนที่คิดได้ ปฏิบัติได้ ปฏิบัติดี ปฏิบัติใหม่ มันไม่ได้ทำเพื่อใครหรอก ทำเพื่อคุณเอง เอฟ ซี หรือเพื่อนๆ หรือคนที่เขารู้เรื่องราวของเราอ่ะ เขาก็ให้กำลังใจให้ผ่านไปได้ด้วยดี เออ แต่ถ้าคุณรู้ว่ามันผิด คุณยังฝืนทำซ้ำๆซากๆ ฝืนทำดักดานทำไป เพราะความมั่น มั่นตัวเอง มั่นหน้ามั่นใจตัวเอง มันก็ทำให้เราถลำลึกลงไป อืม อย่างเช่นกรณีที่ว่า เสียเงินไม่ว่า แต่อย่าเสียหน้าอย่างเดียว อันนี้ฆ่าตัวเองตายหลายรายแล้วนะพี่น้องจ๋า อืม เมียฝรั่งบางคนน่ะกลัวคนดูถูกว่าตัวเองไม่มีเงิน เลี้ยง support เห็นคนเห็นหนุ่มนิดๆหน่อยๆ โอ้ยเจ๊เจ๊นู่นนั่นนี่เลี้ยง อืม สุดท้ายเป็นไง กลับมา กว่าเงินเดือนจะออก กว่าจะถึงสิ้นเดือน กินข้าวกับน้ำพริกปลาร้าเอามาจากเมืองไทย กว่าจะสิ้นเดือน นี่แหละ ชีวิตเมืองนอก มาม่าวะซะ อัดยัดเต็ม กินของแห้งที่ขนมาจากเมืองไทย กว่าจะถึงสิ้นเดือน เออ เพราะความใจสปอร์ต กลัวเสียหน้า เหมือนกับยายนะ พลาดแล้ว พลาด พลาดที่ไปทวงสามีคืน บ่นโหวกเหวกโวยวาย อายเขา อายไปทั้งหมู่บ้าน มั่นเกิน สุดท้าย เป็นไง อาย อยู่ที่ยายอ่ะ แกจะตัดสินใจมาง้อสามีไหม มาง้อสามีฝรั่งไหม เออ กลับมามันคงไม่เหมือนเดิม ใช่ไหมพี่น้องจ๋า พี่น้องคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแมวก็จะขออนุญาตไปส่งลูกก่อนนะ เดี๋ยวจะสายนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกดวง และ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ